จับหน่อยเร็วๆมา ถ้าให้จับจะให้กินข้าวเร็วๆจะให้ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนประมาณ 11 โมงจะเที่ยงนะคะ ทุกคนค่ะเบลไปส่งของกลับมาแล้วก็ไปซื้อของกลับมา เมื่อวานนี้ก็ไปส่งเนาะวันนี้ก็ลืมส่งของพี่อีกคนหนึ่งเบลก็เลยไปจัดส่งให้นะคะ แล้วคราวนี้กลับมาทุกคนค่ะหิวข้าวแห้งเบลก็เลยมาเห็นมะม่วงป้าเบลเก็บมะม่วงมาจากทุ่งนาพี่ป้อมนะคะ ช่วงนี้มะม่วงออกเยอะเนาะทุกคนไม่ทั้งมะม่วงเล็กมะม่วงใหญ่ แล้วก็จะมีมะม่วงอันเนี้ยเขาภาษาบ้านเบลเขาเรียกว่าบ่ายโบกเนาะทุกคนก็จะเป็นมะม่วงที่แบบว่าลูกเล็ก แต่ว่ามันจะมีรสชาติที่หวาน แล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่แบบเนี้ย เอาเม็ดมันออกใช่ไหมเอาข้าวเหนียวใส่แบบเนี้ย แล้วก็ขยำขยำนิดนึงอ่ะมันจะได้รสชาติมากเลยนะทุกคน แต่ตอนเป็นเด็กๆไปกินเยอะมากๆเนี่ยครั้งเนี้ยกลับมาเพิ่งได้กิน ปีที่แล้วไม่ได้กิน เพราะว่าพายุเข้าแล้วก็แบบว่าหาซื้อไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ปีเนี้ยโอ้ป้าเบลไปเก็บมาจากทุ่งนาเนาะโอ้ยล้างดีๆ แล้วก็มากินแบบนี้ ได้อรรถรสมากใครเคยกินบ้างเมนมาเลยนะ <laughs> มันอร่อยนะที่ทุกคนกินแทนข้าวไปได้เลยนะคะเบลกินไป2ลูกลูกแรกเปรี้ยวเปรี้ยวนะ แต่ว่าลูกที่2ก็หวานนะทุกคนแล้วแต่ลูกนะ ถ้าเรากินอ่ะเราต้องจับดูถ้าอันไหนมันนิ่มมากๆอ่ะอันนั้นมันจะหวานหวานนะคะ แต่ถ้าแบบว่าแข็งๆนิ่มๆนิดนึงอันนั้นมันยังไม่สุกมาก มันก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวเนาะก็เหมือนกับเรากินข้าวเหนียวมะม่วงแหละ แต่ว่ามะม่วงพันธุ์เนี้ยเขาบ้านเบลก็เรียกมะม่วงน้อยเนาะทุกคนมะม่วงเล็ก มันก็จะมีกลิ่นของเขาเป็นพิเศษนะคะมันจะกลิ่นหอมมากเลยทุกคนจะกลิ่นมะม่วงนี่ออกมาแบบลูกเล็กๆเนี่ยกลิ่นมะม่วงหอมมากเอาใส่ข้าวเหนียวเข้าไปโอ้อีพออีแม่เอ้ยข่อยคือแซ่บแท้ เฮ้ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะรุ่นนี้ รีบกินก็รีบกลับมาบ้านนะคะ ทุกคนค่ะรีบกลับมาบ้านแล้วก็มาเปิดร้าน เพราะว่าใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะเบลก็จะรีบกลับมาเปิดร้าน หลังคาไผ่หญ้านะทุกคนเบลทำนะ ทีเนี้ยเบลก็วางไผ่หญ้าไม่เป็นเนาะก็มีพี่ๆ FC เข้ามาคอมเมนต์ว่า ไผ่หญ้าเบลอ่ะมันกลับด้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอมาดูจริงๆตอนที่ว่าเบลเอาหลังคาขึ้นใช่ไหมเบลก็มอง ศาลาอันเดิมอยู่นะเบลรู้สึกว่าอันสั้นๆพอมองแล้วอันสั้นมันอยู่ข้างบนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมองดีๆพอมาดูดีๆอ๋อ อันสั้นที่มันมี2ชั้นน่ะมันต้องอยู่ข้างล่างแล้วอันยาวๆมันต้องอยู่ข้างบน เดี๋ยวเบลค่อยแก้ใหม่แล้วกันนะคะเพราะว่าเบลทำแบบนี้ใช่ไหมแล้วประตูมันก็ เปิดไม่ออกสักเท่าไหร่ มันต้องยกไอ้เสาขึ้นนิดนึง ยกหลังคาขึ้นนิดนึง มันถึงจะเปิดออกได้กว้างนะคะ ก็มีพี่ๆ FC คนที่ทำประตูเป็นจะมองออกเนาะว่าเบลทำแบบนี้แล้วเบลเปิดประตูได้หรือเปล่า อันนี้มันก็จริงนะทุกคนพอทำเสร็จแล้วเบลก็ลืมนึกไปเลยว่าเอามันจะปิดประตูยังไงอ่ะมันจะเปิดประตูยังไงอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆแก้ไปนี่แหละ ถ้าไม่ใช่ช่างมันก็จะเป็นอย่างสี่ละทุกคนค่ะ แก้หน้าแก้หลังนะทุกคนจักหน่อยก็แก้เสียยาง <laughs> ไม่หรอกทุกคนค่ะพูดไป เดี๋ยวก็จะเห็นหุ่นที่ show off ของเรา เรายิ่งเป็นคนหุ่นผิวนาฬิกาทราย ตันจือลือกวันเขาหลาม <laughs> เก็บกวาดภายในร้านเรียบร้อยนะคะเบลก็จะเดินมาหน้าบ้านนะทุกคนอันดับแรกก็จะเอาเต็นท์เอาอะไรมาวางนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะก็จะเปิดหน้าร้าน แล้วก็ตั้งร่มตั้งอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็กันสาดกันฝนกันแดดเงี้ยเบลก็ต้องคุมไว้ตลอด เพราะว่าช่วงเนี้ยพายุเข้าบ่อยเนาะทุกคนบางทีฝนลงเม็ดมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่เปียก บางทีมันไม่ตกแรงมากตกแป๊บเดียว เราก็กันอันนี้ไว้เรียบร้อยเนาะทุกคนลูกค้ามาก็จะได้ไม่เปียกตัวเราเองก็จะได้ไม่เปียกด้วยนะคะ เป็นร่มเงาด้วยนะทุกคนมันอาจจะดูแบบว่าอึมครึมสักหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าเบลยังไม่ค่อยได้แบบมีเวลาทำเนาะทุกคนเดี๋ยวมีเวลาลูกไปโรงเรียนนู่นแหละมันจะได้ตื่นเช้าๆแล้วก็เราก็จะมีเวลาแบบทำหลังคาด้วยนะคะเบลจะเทให้มันเบิดเลยเฮ็ดด้านบนด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลังเนาะเฮ็ดไม้ให้มันเบิดเลยนะคะ เอาหลังคาพายามาใส่ให้หมดเลย ด้านบนก็จะใส่แต่ว่าเบลต้องไปตัดไม้ก่อน ไปตัดไม้มาสกอนก็จะไปตัดไม้ไผ่อยู่ที่นาพี่ป้อมนี่แหละทุกคนค่ะเบลรู้แล้วทำไมเบลถึงปวดเมื่อยข้อมือ เบลถึงรู้สึกปวดเมื่อยร่างกาย แต่ว่าเบลก็กินยาคลายเส้นหรือว่ากินยาแก้ปวดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ2 วันถัดมาทุกคนคะวันแดงเดือดเบลถึงว่าเมื่อคืนเบลรู้สึกผะอืดผะอม มันเป็นแบบบวมๆมันเป็นแบบอยากกินของหวานเป็นยังไงก็ไม่รู้เบลก็เลยแบบว่า โอ้ยเข้าใจแล้วทำไมถึงเป็นอารมณ์นี้ ปวดเมื่อยร่างกาย ถ้าเบลอายุตอนเนี้ย30ใช่ไหมกว่าเบลจะอายุ40 50แม่ก็จะอยู่จังไหนบัดที่นี่ <laughs> อารมณ์สวิงเหลือเกิน ตั้งร่มตั้งอะไรกันแดดเรียบร้อยเบลก็จะมาจัดหน้าร้านนะคะ หน้าร้านเราก็คงจะไม่ได้จัดอะไรมากส่วนมากก็จะเอาแค่ขนมออกมาวางเนาะทุกคนแต่ขนมก็ขายดีทุกอย่างนะ ก็จะมีวันขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างเนาะเด็กๆเขาก็ซื้อไปชิม พวกของทอดพวกป้ายอะไรเงี้ยเราก็จัดตั้งให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดขึ้นตู้ลูกชิ้น เอาน้ำแข็งใส่ลูกชิ้น แล้วก็เอาลูกชิ้นมาวางให้มันเยอะๆ มันจะได้มองเข้ามาแล้วแบบว่าร้านเรามีของเต็มทุกวันอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนมันก็จะเป็นจุดขายอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วร้านเราก็ไม่ได้แบบใหญ่อะไรมากก็มินิมอลมินิใจ แต่ว่ามีทุกอย่างให้คุณลูกสันไม่ทุกอย่างทุกคนค่ะ เป็นแบบว่าฟาสต์ฟู้ดแล้วก็จะมีแบบว่าลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะมีรถเข็นด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ถือว่าขายดีนะทุกคนเบลก็ตั้งแต่เปิดร้านแบบอู้ได้ขายตลอดเลยทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาตอนประมาณ5 โมงเย็นเนาะเบลรดน้ำต้นไม้หลานๆมาซื้อกับข้าวก็ให้หลานๆเฝ้าหน้าบ้านให้ แล้วเบลก็เดินไปรดน้ำหลังบ้าน แล้วก็มาที่ข้างบ้าน พอเดินมาข้างบ้านทุกคนค่ะเบลเจอแมว เป็นแมวสีดำเขาก็แอบชอบมาคุยกับข้าวที่บ้านเบลนี่แหละปีนป่ายอยู่ในบ้านเนี่ย วันนี้เห็นนอนทุกคนตอนแรกนอนอยู่ใต้ต้นกล้วย ทีนี้พอเบลเดินมานางก็ขยับไปอีก พอเบลเดินมาก็ขยับไปอีกเนี่ยสรุปก็มองหน้าเราอยู่ตรงนู้นเบลก็พูดนะว่าแบบเออถ้าแบบว่าเดินมาหากันนะจะให้อยู่ด้วย แต่นางก็เชิดใส่เบลนะทุกคน เพราะว่านางเป็นแมวจรนางอยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะนางอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเอง นางไม่ง้อเรานางเป็นอย่างนี้ทุกคนนางก็เชิดใส่เบลซะยกใหญ่เลย
ดำ มานี่เร็ว มาเร็ว มานี่มาเร็วๆถ้าน่ารักจะให้อยู่ด้วย ถ้าไม่น่ารัก ถ้าไม่คุยด้วย ถ้าไม่คุยกันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ มาเร็วๆเลย อย่าทำมาเป็นเสิร์ต มานี่ แบ็กซี่ เอาชื่อใหม่ไหม เอาชื่ออะไร อีดำ <laughs> ชื่ออะไรนะ ชื่อแบ็ค ชื่อแบ็คหรืออะไร ชื่อเขากั้มดีวะ <laughs> หูผึ่งเลย <laughs> มานี่ เร็วๆ นอนเซยปั่นเฮียแต่ขวางมานี่เร็วๆ มา มาจับหน่อยเร็วๆมา ถ้าให้จับจะให้กินข้าวเร็วๆ จะให้อยู่ด้วย มา จะสร้างบ้านให้อยู่เลย มาเร็ว เขากำ <laughs> ไม่ชอบ <laughs> ไปไหนอัน เออ ให้มันได้อย่างงี้ อย่ามางอเด้อ
ก็เล่นกับหมากับแมวไปอย่างนั้นแหละนะคะ ทุกคนค่ะชีวิตเบลเนาะแต่ว่าน้องก็ไม่ค่อยให้จับหรอกทุกคน เพราะว่าน้องเป็นแมวจรน้องก็ไม่ได้อยู่กับเราตั้งแต่เกิดเนาะก็จะเล่นอยู่แถวนี้แหละจำได้ว่าป้าเบลเคยบอกนะก็จะเป็นแมวที่แบบว่าคุณยายเบลชอบเลี้ยง พ่อแม่เขาก็คงจะตุยไปแล้วแหละ ทุกคนแบบว่าลูกเต้าเขาก็คลอดลูกเอาไว้แล้วก็โตมา ก็จะหากินตามหมู่บ้านไปอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ ตรงไหนว่างเขาก็ไปนอนเล่นตรงไหนชอบก็มีหลายตัวนะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีส้มนะทุกคนเป็นสีส้มเลย เป็นตัวใหญ่ๆ น่าจะเป็นตัวผู้นี่แหละ นางก็จะมาชอบนอนอยู่ใต้ต้นกล้วยสงสัยมันจะเย็นเนาะถ้าเบลรื้อหญ้ารื้ออะไรออกเนี่ยมาบ่อย แต่ถ้ามันหญ้ารกๆเนี่ยนางก็จะไม่มา เพราะว่านางก็กลัวว่ามันจะมีแบบว่าสัตว์ร้ายเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนางก็จะไม่มา แต่ถ้าว่ามันแบบทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยก็จะมานอนเล่นชิลสบายนะ ถ้าเป็นแมวจรก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ถามว่าจะเลี้ยงไหมเบลก็ไม่อยากเลี้ยงหรอกทุกคน เพราะว่า เหมือนเราเพิ่มหนึ่งชีวิตเข้ามาในครอบครัวเลยเนาะถ้ามันแบบว่าแบบ โตมากับเราตั้งแต่เด็กๆเหมือนแม่เขา ตุยไปอย่างเงี้ยมาทิ้งลูกไว้ให้เรานะเราก็รับอุปการะเนาะแต่ว่าถ้าโตอย่างเงี้ยเขาก็หากินเองได้แล้วแหละทุกคนจับเขาก็คงจะไม่ได้แหละนะคะ วันนี้ก็ขายของจนหน้ามันหัวฟูไปเลยค่ะทุกคนค่ะรดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยลูกค้าเข้าแบบว่าเยอะมากนะคะมื้อนี้เบลได้เงินแบงค์ม่วงแล้วทุกคนค่ะแบงค์ม่วงแบงค์ม่วงบวกบวกนะทุกคนแบบว่าถ้าได้แบบนี้ทุกวัน คือสิดีเนาะสงสัย วันนี้เป็นต้นเดือนเนาะทุกคนมันอาจจะแบบว่าเด็กๆก็คงจะได้ตังค์เยอะนะคะก็เลยมาซื้อเฮาหลายเนาะเพราะหลานเบลออกมา2รอบแล้วนะมากินไก่ป๊อปผสมผงชีสผงอะไรด้วยน้องจะเอา3ผงผสมกันเบลบอกว่าป๊าดมันสิบ่เข้มบ่เนาะบักหลาเอ้ยพุ่นนะบอกให้เบลใส่ใส่ใส่เอาจะใส่วาซาบิด้วยทุกคนค่ะ <laughs> หลานชายข่อยสิบ่เผ็ดพะโล้บ่เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเบลเพิ่งทอดของเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เก็บร้านอะไรเลย ทอดจนแบบว่าเฟรนช์ฟรายเบลหมดไปเลยทุกคนค่ะพรุ่งนี้ก็คงจะได้ไปซื้อเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตชีสบอลก็หมดเนาะคงจะได้ไปซื้อ3อย่างนะเมื่อวันก่อนเบลก็ซื้อลูกชิ้นมาใช่ไหมแล้วก็พรุ่งนี้ก็คงจะได้ไปซื้อพวกของทอดเฟรนช์ฟรายนี่แหละ2วัน3วันหมดที่เราก็ค่อยๆไปเนาะไม่ได้ไปซื้อมาตุนไว้นะคะ ช่วงนี้เบลก็จะเก็บร้านเพราะว่าดูนาฬิกาแล้วก็ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวก็2ทุ่มเด็กๆก็คงจะง่วงนอนแล้วเบลให้เด็กๆไปอาบน้ำเรียบร้อย กินข้าวกินอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราก็จะเก็บร้านทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยไปล้างจานอาบน้ำแล้วก็สระผมเป่าผมแล้วเราก็จะไปเข้านอนเนาะบ่สันบ่สระผมเนี่ยหน้าร้อนนอนยากยากทุกคนมันร้อนมันแบบคันหัวมันยังไงไม่รู้เราก็ต้องสระผมออกให้เรียบร้อยไม่งั้นนอนไม่หลับเป็นนายตัวเองที่สั่งตัวเองทำงานนะคะ เก็บร้านวนไปทุกสิ่งทุกอย่างหนักแค่ไหนเราก็ทนเหนื่อยกายได้แต่ว่าเหนื่อยใจนี่ที่มันทรมานนะคะ <laughs> นะแต่ว่าก็ยังไงก็เกิดเป็นมนุษย์มันก็จังซี่ล่ะคนเราเนาะถ้าไม่หมดลมหายใจก็บ่เบิดเรื่องทุกข์เพราะว่าเราเกิดมาใส่เวรใส่กรรมนะคะ อยู่ที่ว่าเรามองอยู่ที่ว่าเราเลือกอยู่ที่ว่าเราพอใจไหมในสิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้สำหรับเบลนะเหนื่อยกายยังพอทนเหนื่อยใจนี่สิมันก็แบบว่ามีเรื่องท้อมีเรื่องทุกข์ใจอย่างน้อยได้พูดได้คุยกับเพื่อนครับกับใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาแล้วสบายใจเนี่ย มันเป็นอีกอย่างที่ perfect มากๆเลยนะคะ
เก็บร้านมืดๆก็น่ากลัวอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าแถวเนี้ยมันก็มืดแล้วเนาะพอทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งจะ2 ทุ่มอย่างเงี้ยก็เริ่มไม่มีคนแล้วไม่มีรถไม่มีอะไรมันเป็นชุมชนเนาะทุกคนเนาะพอกลางคืนเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะเข้านอนกันแล้ว ก็เปิดไฟในบ้านก็จริงแหละทุกๆบ้านก็ปิดรั้วปิดอะไรไว้เบลก็จะรีบเก็บของเข้าบ้านให้มันแบบรวดเร็วทันใจนะคะ ปิดประตูลงแล้วก็
ล็อกหน้าบ้านอย่างดีนะคะ เก็บร่มเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยนะ พอจังสันมันจะหายนะทุกคนมันไม่ได้ปลิวไปกับลมนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยเจ้าของมันเยอะทุกคนค่ะ เขาเอาอันใดอันนึงวางไว้ข้างนอกไม่ได้เลย ไม่งั้นมันจะหาย ถ้าเป็นสิ่งที่ขายได้หายแน่นอนค่ะ แถวบ้านเบลเป็นอย่างนี้เลยทุกวันนี้ แต่ก่อนไม่ได้เป็นนะทุกคน แต่ก่อนเนี่ยชิลมากสบาย ไปไหนมาไหนก็แบบว่าสะดวกสบายกลับบ้านตีหนึ่งตีสองยังชิลเลย เบลอ่ะ สมัยก่อนอ่ะเขาเล่นกีฬากันใช่ไหมทุกคน กีฬาเนี่ยเด็กๆก็จะไปซ้อมกีฬาคุณครูเป็นนักวิ่งเบลเป็นนักวิ่งนะทุกคนเบลแลนเร็วอย่างสิเป็นนักวิ่ง คุณครูก็จะนัดตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีสามอย่างเงี้ยก็พากันเดินมาหากันแล้วก็ออกไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าก็เป็นการฝึกใช่ไหมคุณครูกับสิพาไปอย่างสี่เนาะแต่ก่อนน่ะเป็นนักวิ่งใช่ไหมพอโตมาเริ่มแบบอายุ13 14เริ่มไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็ไปกับผู้ชายตะเลเตเตนะคะตีสี่เดินกลับบ้านคนเฒ่าคนแก่อยู่หน้าบ้านตื่นมา นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะคะ <laughs> เขาก็จะถามแล้วว่าโอ้อีลาพากันมาจากไหนนะคะไปไหนกันมาอุ้ยไปออกกำลังกายมาละแม่ไปแลนมาละค่ะธรรมศาสตร์บ่ได้คอยไปแลนใหม่มาแต่ปลาอ่อยปุ่น <laughs> นะจ๊ะสมัยก่อนสมัยนี้กับบ่มีเลยล่ะเพราะว่าก็ทุกบ้านก็ดูแลลูกหลานดีเนาะก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็จะบ่ค่อยมีหลายปานใดนะคะทุกคนเก็บร้านเสร็จเรียบร้อยก็จะแบกร่มเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ให้เจ็บมือมันจะไปไหนทุกคนค่ะแบกขึ้นแบกลงอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็มาปิดร้านยกตู้ลูกชิ้นไม่ให้เจ็บมันจะไปไหนคะทุกคนค่ะ <laughs> ทำอยู่ทุกวันเนาะแต่ว่าเราก็ระวังมือเอาแหละพักผ่อนบ้างอะไรบ้างไฟเฟยก็ต้องเก็บให้ดีนะคะปิดหน้าร้านเรียบร้อยเบลก็จะเดินเข้าบ้านเนาะเก็บของเก็บอะไรไปไว้หลังบ้านเรียบร้อยนะคะกันนั่งเศร้าเมื่อยสักพักหนึ่งไปนั่งเล่นอยู่กับลูกในบ้านนั่งตากพัดลมสักนิดนึงหัวใจจะวายทุกคนค่ะเหนื่อย <laughs> เดินไปเดินมาแล้วหอบค่ะพี่อดินอ่ะเขามีหน้าที่หลักนะคะทุกคนค่ะก็คือเอาน้ำใส่ตู้เย็นเบลก็จะพาลูกกินน้ำขวดแบบนี้เพราะว่าถ้าตักน้ำใส่ กระติกหรือว่ามาตักใส่แก้วอย่างเงี้ยบางที มันมีฝุ่นมีอะไรลงเนาะก็ลูกท้องเสียบ่อยเบลก็เลยหลีกเลี่ยงกินน้ำแบบใส่กระติกแล้วก็ให้กินน้ำแบบขวดอย่างนี้เลยเนาะกินของใครของมันไปเลยนะคะมันจะได้สบายแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะก็ดูแลลูกแล้วเบลก็ทำแบบนี้เลยนะเบลก็เริ่มฝึกพี่อดินตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะบอกให้เขาทำเนี่ยเขาก็จะแบบว่าโอเคโอเคแม่ก็จะรีบวิ่งไปเลยนะคะแล้วก็ตามที่ทุกคนเห็นนั่นเลยเบลก็ให้น้องทำบ่อยนะทุกคนทำแบบจนชินแล้วแหละเฮ็ดไปโลดจ้าลูกจ้านะคะต่อไปน้องอนานะคะโตขึ้นมาป.1 ป.2 ล้างถ้วยนะคะลูกขาโอ้ยเฮ็ดเสร็จแล้วก็นมมือไหว้พู้นแล้วลูกข่อย ลำดับต่อไปก็จะกวาดบ้านถูบ้านนะคะ ลูกขาเทศไปเรื่อยค่ะ แม่ก็สิเป็นง่อยได้บัดที่นี่แม่ก็สิช่างอย่างเดียวนะ ฝึกไว้ลูกมันเป็นการอยู่ร่วมกับสังคม แล้วก็การใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ทำงานต่างที่ต่างถิ่นน่ะมันก็สิแบบว่าบ่ต้องยุ่งยากบ้านก็จะได้ไม่รกก็รู้จักเก็บกวาดรู้จักเอาน้ำใส่ตู้เย็นแล้วก็ดูแลตัวเองได้ นี่คือการฝึกฝนนะคะ ทุกคนค่ะบ่แม่นว่าแม่สำบายเด้ มันคือการฝึกฝนเด้ทุกคนค่ะมันคือการฝึกฝนเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นคนหูผู้ดีคนเก่งพู้นแหล้ว อะไรนะพี่ดินทำอะไร พี่ดินทำอะไร วันนี้เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นแห้งทุกคนค่ะ กล้องที่เบลซื้อมาเนาะโทรศัพท์เครื่องนี่ซื้อมาแบบคุ้มค่าอีหลีค่ะ แล้วก็เลือกโทรศัพท์ที่มันแบบว่าใช้งานได้จริง แล้วก็กล้องสวยนะทุกคนดูถ่ายภาพออกมาแล้วแบบว่าอู้สีฟ้าก็ฟ้านะคะ สีร้านก็ร้าน สีเขียวก็เขียวไปเลย บรรยากาศร่มรื่นแห้งนะคะ มันเป็นอีหยังที่แบบว่ามันดูแบบว่าสงบนะคะ ทุกคนค่ะว่าไหมบรรยากาศมันดูแบบสงบแบบไม่มีเรื่องเครียดอะไรเลยอะไรแบบนี้เนาะ
เปิดอันนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน
ข
ขอบ
อบคุณค่ะ
คุณค่ะ
เปิดอันนี้ เปิดอันนี้
ไหนเบิ้งแม่เบิ้ง
แทนแทนแทนยาแม่
ไม่แทนแทนหรอก
แม่ไม่แทนแล้วเหรอ
โอ้ sorry sorry
ดีนะ
โดนไหมโดนไหม
ไม่เลือดออก
ไม่โดนไม่โดน
ไม่แทน กาแฟนี่นะ แม่นี่เด็กกินได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
แม่ มีอันนี้ด้วย นี่
ก่อนที่เบลจะไปล้างจานนะคะ เบลก็จะพาทุกคนมาเปิดกล่องพัสดุที่พี่ FC ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณพี่ FC มากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้เบลตลอดเลยนะคะ ได้ยินว่าร่มเบลขาหักเนาะก็สั่งมาให้เบลใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รอบนี้สั่งเป็นผ้าใบสีเขียวมาเบลขอบคุณมากๆเลยนะคะ คราวนี้เบลจะมัดมันให้ดี แล้วก็เบลก็จะเอาถังสีเทใส่ปูนซีเมนต์นะทุกคนแล้วก็จะเอาขาร่มเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะแบบว่าให้มันเป็นรูแบบยกเข้ายกออกได้นะไม่ให้มันแบบว่าขยับเขยื้อนไปมานะคะ ทุกคนค่ะถึงโดยจะเอาเชือกมารัดหรือว่าจะเอา ตะปูมาต่อข้างล่างมันจะเป็นเหมือนตัวยึดนะทุกคนมันก็ดึงไปอย่างดีลมเนี่ยเวลาพัดมาทีเนี่ยพัดมาแรงมากทุกคนเอาไม่อยู่จริงๆเนาะยิ่งพายุอะไรเงี้ยโอ้ยเอาไปอยู่เลยค่ะทุกคนวิ่งได้วิ่งเนาะแล้วก็พี่ FC ส่ง เป็นน้ำชงมาให้นะคะเป็น ชาไต้หวันนะคะ ให้เบลลองชงดูแล้วก็ชงใส่อันนี้ไว้แล้วเวลาลูกค้ามาก็เทใส่น้ำแข็งพร้อมเสิร์ฟได้เลยมีไข่มงไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกน้ำส้มอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเบลจะลองชงแล้วก็แจกหลานแล้วก็ให้พี่เตยแล้วก็ป้าชิมลองดูก่อนนะคะ ว่าประมาณไหนเดี๋ยวจะให้พี่เตยกะให้ว่ามันเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเบลก็จะได้มีน้ำแบบนี้ขายนะคะ เพราะว่าน้ำอัดลมต้นทุนสูงมากทุกคนแล้วแบบว่ามันแบบมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าขายทุกวันขายดีมันก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ขายทุกวันเปิดแล้วมันไม่ซ่ามันก็จะไม่อร่อยเนาะนั่นแหละ มันก็เลยเลือกที่จะต้องตัดออกนะพี่ FC ก็เลยส่งอันนี้มาให้เบลลองดูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูเบลแล้วก็เด็กๆด้วยขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจกันอยู่เสมอมา ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาพี่ๆก็คอยอยู่ข้างๆเบลเสมอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคำติชมเบลน้อมรับทุกๆคำติชม แล้วก็ขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆเช่นกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ